เป็นไงโต้ง อยาก เป็นไงวันนี้ ทำอะไร
แดดร้อนครับ
จะร้อนเหรอ เออเห็นมีอะไรอยากจะถามผม
เมื่อก่อนพี่โอเล่ทำงานอะไร
ผมเหรอ ผมเป็น คนมีสี
มีสี
อืม
แล้วทำไมถึงมาอยู่รวมกันที่นี่มี
ก็
เป็นตำรวจทหารพี่
ก็ไม่บอกรู้มีสีแล้วกัน
อ๋อแต่เป็นคนมีสีใช่ไหมครับ
มีสีมีสี
ครับ
ไม่บอก
ใช่เหรอครับ
เปิดเผยไม่ได้หรอครับ
สายลับมีสี
อ๋อเป็นสายลับ
อ่า
ครับผม
ใช่เหรอพี่
จริง ไม่เชื่อเหรอ ไม่เชื่อเหรอ ทรงไม่เหมือนคนมีสีใช่ไหมผมอะ
เหมือนครับแต่
ไม่เชื่อใช่ไหมว่า
ยังไม่เชื่อครับไม่เคยเห็น
มีสีไม่ต้องมาอยู่แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเดี๋ยว
พาพี่โต้งดูหน่อยได้ไหมครับ
โต้งอยากมีสีไหมล่ะ
พูด
อยากเป็นคนมีสีเหมือนกันไหม
ก็อยากมีนะฮะ
อยากใช่ไหม
ครับ
แน่ใจนะ
แน่ใจ
ผมมาจูบแป๊บเดียวมีสีเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยว เดี๋ยวโต้งอยากคนมีสี
นะ ครับ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพาไป รับรองโต้งมีสีเหมือนกัน อ่ะ
โอ้จะบรรจุง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> รับรองกัน มา มีสีเหมือนกัน
ไหนครับพี่สีที่ว่า
นี่ยังไง มีสีไหม
สีจริงๆพี่
เอาไปหนึ่ง
ไม่ยังหนาท่าสี
เอาไปหนึ่งกระป๋องมีสีมีสีแล้วเนี่ย โต้งเป็นคนมีสีแล้วเหมือนกันครับ
ไหนโชว์หน่อยพี่โชว์สีหน่อย อ่า เยี่ยม
สีขาว
พี่โอเล่นี่นะพักหลังนี่หลอกพวกผมบ่อยจังเลยนะตั้งแต่กินข้าวที่บิ๊กซีแล้วเนี่ย
เอาละ เราก็มีสีมีสีเหมือนกันนะป่ะลุย โต้ง
ไปครับ
ไวคัลเลอร์ เราไม่เอาร่มมากาง
นี่ เห็นไหม มีสีครับ วันนี้ โต้งก็มีสีครับ เหมือนกันแล้ว
โทรธรรมการเป็นคนมีสีเลยนะครับ ของพี่ยศอะไรเลยพี่ ครับพี่โต้ง ของพี่ยศอะไรเนี่ย
มาจูใหม่10 ตี
10 ตำรวจตรี
เป็นไงบรรจุให้ยังมีสีแล้วนะโต้ง
ครับพี่
บรรจุให้แล้วนะครับ
โอ้ยขอบคุณมากๆครับ
นี่ครับเป็นคนมีสีครับ สี
สีถาบ้าน
<laughs> จะเอาหาไปไหนอีก
ผมอยาก ยังหาอยู่ครับเดี๋ยวขออนุญาตหานะครับ ครับมีสีมา2 วันแล้วครับเมื่อวานกับวันนี้
นี่แสดงว่ามีหลายถังเลยพี่
ครับ โอ้ผมไป3ถังครับ
ผมขอสักสีได้ไหม
โอ้ ครับอ่ะมาเข้าเรื่องเนาะวันนี้ภารกิจวันนี้ครับ2 วันแล้วครับทาสี องค์ปู่ย่าครับ รั้
รั้ว
วองค์ปู่ย่าครับ ก็ ช่วงนี้ก็ ร้านปิดแล้วก็ปรับปรุงอาคารสถานที่ครับ ครับ
รวมทั้งช่วยเหลือผู้ติดเชื้อด้วยไหมครับพี่
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยว
ภารกิจเยอะครับ
โควิดซาก็จะได้เปิดรับนักท่องเที่ยวใหม่ครับ อาคารจะได้สวยงามครับ ครับ โต้ง คุย FC หน่อยนี่เป็นไง
ครับผม ก็
ช่วงนี้เป็นไง
เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผม สู้ๆครับ สู้ๆ
ครับ เอานายันมา
ครับ พอสายันมีอะไรฝากถึง FC พี่โอเล่ไหมครับ
ก็ฝากให้ติดตามช่อง โอเล่ B2 ด้วยครับ แล้วก็อยู่ด้วยกันนี่แหละสี่คนนี่แหละครับ
ใกล้ๆหน่อย ไกลไม่ค่อยยินเสียง
เมื่อกี้เนี่ยก็ไปใส่ปุ๋ยต้นไม้มาครับก็จะมาทาสีช่วย
ทาสีช่วยกันเนาะวันนี้
โอเล่ครับ
ครับ วันนี้อีกวันก็เสร็จครับสีเหลือแค่ด้านหน้าครับ
วันนี้ก็เสร็จแล้วครับ
เมื่อวานทาไปแล้วสองด้านครับ ครับ
ขอบคุณนะครับ ขอให้ อยู่ดีมีสุขครับโควิดให้มันหายไปครับจะได้ทำบุญทำอะไรกันได้สะดวกครับ
ครับ
แล้วพี่โอเล่มีอะไรฝากถึง FC พี่มั้งครับ
ก็ขอบคุณ FC ครับก็ช่วงนี้ก็ดูคลิป ยอดดูก็เยอะดีเหมือนกันครับเดี๋ยวใกล้จะได้เงินละเดี๋ยวจะได้แบ่งให้ทีมงานครับ
ฝาก FC ติดตามหน่อย
แบ่งให้โต้ง ฝาก FC ติดตาม ครับกดดูอย่ากดข้ามโฆษณาเหมือนเดิมครับ ครับ ให้เป็นกำลังใจ
กดไลค์กด Subscribe ช่องโอเล่
กด Subscribe
ME2
ครับ
ครับผม ก็นี่แหละครับ บรรยากาศการทำงานนะครับ แต่ว่าก็มีมุกเสริมมาหน่อยนะ <laughs> แล้วตกลงเป็นคนมีสีแล้วจะเบ่งไหมครับพี่
ไม่เบ่งครับไม่เบ่ง
ฮะ
ตุ้งไม่ใช่คนเบ่งครับ
ไม่เบ่งนี่ไงเข้าห้องน้ำเช้าเบ่งอยู่
ไม่เบ่งเข้าห้องน้ำไม่เบ่งเหรอ
รวม
เข้าห้องน้ำก็ต้องเบ่งดิเข้าห้องน้ำ
ไม่เบ่งพี่เข้าห้องน้ำก็ยังไม่ได้เบ่งเพราะมัน
ไม่เบ่งเลยเหรอ
พรั่งพรูจะออกมาเต็มที่แล้ว
ปวดออกมาเอง
นะครับ
เคยเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมนะ
ใช่ครับผมเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นครับ
โอ้สวัสดีพี่แอดนะครับ
จบแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
เสร็จภารกิจแล้วนะ
จบแล้วภารกิจเราจบแล้ว
ทาสีวันนี้เสร็จแล้ว
จบแล้วครับ
เรียบร้อยไหนดูดิ
เรียบร้อย
ดูสิ
ไม่มีที่ติเลย
ช่างสีเราโอ้โห
เงียบไหม
เนียบ โอ้
ไม่มีที่ติเลย
เป็นผู้รับเหมาได้เนี่ย เป็นผู้รับเหมาได้นะทาสี
น่าจะได้พี่
เหรอ
ครับ
มีคนมา ถ้ามีคนมาจ้างไปทาสีบ้านได้เนาะรับงานไหม
ครับ
รับงานไหม
หวัดดีหวัดดี
สวัสดีครับก่อน
หวัดดีกล้องหวัดดี
นี่
โอ
กล้อง
สวัส้ดีครับก่อน
สวัสดีครับ มาแล้วมาตรวจงานเหรอ มาตรวจงานโอ้ครับมาละ
หวัดดีกล้องก่อน
นี่สวัสดีสิ
ในเท่าแก่น้อยมาตรวจงาน โอ้ ครับพอดี เท่าแก่น้อยมาตรวจงาน อย่าไปตีโต้ง
อย่าตีตัว ตีตัวหลายเทื่อเลยมันเมื่อยเด้
ตี
ครับผม
ใครอาจารย์ อาจารย์ เอาภารกิจเราเนาะ เสร็จแล้ว ไหนพาดูชม
เออ
พาชมหน่อยโต้ง นี่บอกสีเหลือไหม
เหลืออยู่ครับ
โอ้นี่นะครับนี่นะครับ ทาสีหมดเลยเนาะสวยรั้ว
ต้นไม้ก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อย
รอบเลย โอ้ รั้วหมด ขาวใหม่เลยรั้ว แจ๋วครับแจ๋ว แจ๋วมาก
สวยงามเลยทีเดียว
หืม ฮะ
สวยงามเลยทีเดียว เออ
โอเคงั้น ผ่าน
ครับ
ดูแล้วผ่านครับ เรียบร้อยโอเค คลิปนี้ ลาไปจริงๆแล้ว
ครับผม คลิปนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ผ่านพ้น
วิกฤต
วิกฤตนี้ผ่านพ้นอุปสรรคนี้ไป ด้วยความ ปลอดภัยและ มีสุข
ครับ
อย่าได้มีอะไรเข้ามาทำร้าย ร่างกายของท่านครอบครัวของท่านให้ พบเจอสิ่งไม่ดี
ครับ
ขอให้ทุกคน อดทนครับ ไม่นานมันก็จะผ่านพ้นไป
ครับ
ปัญหา เหล่านี้ มันอาจจะเป็นบททดสอบจาก สิ่งใดสิ่งหนึ่งสวรรค์เบื้องบนหรือ
ครับ
อะไรก็แล้วแต่ครับผม สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม
เยี่ยมเยี่ยมสวัสดีครับ
ขอลาไปก่อนครับ